นี่นะครับ วิธีแก้ปัญหาเรื่อง แผงไม่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เนื่องจากแผงใหญ่เราไปเสียบแผงใหญ่นะครับ เราวิธีแก้คือหนึ่งนี่ครับ เอาสายไปเสียบเข้ากับแผงเลย ให้มันอ่านค่าจำค่าแผงก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นกระพริบ นี่นะครับ ขึ้นเป็นเลขยี่สิบสี่ อันนี้มันก็จะอ่านค่าเป็นที่ยี่สิบสี่โวลต์แล้วนะครับ นี่นะครับ พร้อมที่จะชาร์จทำงานแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็ถอดแผงออกก่อน ปุ๊บ ให้ดับ แล้วก็เซตค่าที่นี้นะครับ คีบตัวแบต ให้มันอ่านค่าแบตเตอรี่นะครับ แบตก็เป็นแบต ลูกเล็กนะครับ นี่ครับ สิบสองโวลต์ เพื่อให้เขาอ่านค่านะครับ ต่อไปเราก็เสียบ ถอดแบตเตอรี่ออก นี่ครับ พอจำค่าปุ๊บ แล้วก็เสียบแผง ให้มันอ่านค่าใหม่ พอมันจำค่าแผงแล้วเราก็ไม่ต้องเซตอะไรแล้ว นะครับ มันก็มาเป็นยี่สิบสี่โวลต์ พี วี แผงเป็นยี่สิบสี่ รอให้เลขตัวด้านนี้รันจนเสร็จก่อนนะครับ มันจะขึ้นค่าแบตเตอรี่ ครับ นี่นะครับ พี วี แผงก็มาละ เสาชาร์จแบต นี่ก็สามารถชาร์จได้แล้วครับ ดูสถานะต่างๆ วัตต์ โวลต์ โหมดต่างๆนะครับ นี่แอม โอเคนะครับ เพื่อนๆลองไปทำแก้ไขกันดูนะครับ